นะ ปลดปลด
เห็นบ่พี่น้อง สีมือ
เลี้ยงมาได้
ก้อยม่านหลาย
3 เดือนเนาะ จะใหญ่ส่ำนี้
อ้าว หรือว่าปลาธรรมชาติแม่นบ่ ได้ปลาแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็สิไป เฮ็ดปิ้งปลากินเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดีเนาะ มื้อนี้พบข้าพเจ้า Pele เนาะ เห็นบ่นี่ทุกคน เอิ้นว่าแม่นหยังนี่ แม่นแล้วเนาะ อันนี้เอิ้นว่าคันเบ็ดเนาะ มื้อนี้เราสิไปสิดเบ็ดเอาปลาเนาะ แต่ว่า ตัวนี้เป็นเหยื่อมันเนาะ เป็นขี้กระเดือนเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งเนาะสีมือของข้าพเจ้าตึกเบ็ดเนาะว่าสิหมานบ่เนาะไปเบิ่งเลย
ก็เห็นกระสังคือเก่า
วางลงไปแล้วเนาะ รอท่าเบิ่งนึงรอท่าเบิ่ง แล้วมันกิน อิ่มเลยติบ่
มันอยู่พุ่น มันตึกอยู่พุ่น
เปิดน้ำพุมันท่ากิน เงียบๆไปเนี่ยเดี๋ยวป่ากินเลย
บ่ได้กิน
พอแล้วบ้างพี่ มาไทย
ยิบจ้อย จะถ่ายคลิป
ป้อนลงกระซังอันนี้อยากได้ ป้อนลงกระซังอันนี้อยากได้นะ
โอ้ บ่กินจักเทื่อ อ่ะเปลี่ยน ตอนนี้เนาะ เฮาก็สิดมาเป็นเวลาດົນแล้วเนาะ ปลาก็บ่กินจักเทื่อ เฮาเปลี่ยนแผนแล้ว เอาลงนี้เลย
นะ ปลด ปลด
เห็นบ่พี่น้อง สีมือ
เลี้ยงมาได้
ข้อยหมานหลาย
3 เดือนเนาะ จะใหญ่ส่ำนี้
อ้าว หรือว่าปลาธรรมชาติแม่นบ่ ปลาที่เฮาเลี้ยงกันเองเนาะ โอ้ย สิดอยู่นอกบ่ได้เนาะ สิดอยู่ในบาดเดียวได้เลยเนาะ
นี่ก็คือแหล่งอาหารของเฮาเนาะ
สุดยอดพี่น้อง คนแม่มึง เห็นไหม นี่เลย ได้ปลาแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดปิ้งปลากินเนาะมื้อนี้เนาะ เฮาสองอ้ายน้องเนาะมื้อนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่เด้อ มื้อนี้ได้ปลาแล้ว ขอบใจ อันนี้ก็เป็นปลาดุกเนาะ ที่เฮาสิดเบ็ดมาหว่างกี้นี้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ปิ้งสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นอาหารบ้านนาเฮาเลยเนาะ กินกับแจ่วมะกอก นี่ หอมอีหลีแจ่วมะกอก มาเด้อ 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 กินข้าวนำกันเด้อ ปิ้งปลาดุกใส่เกลือเนาะ